ก็สวัสดีกันด้วยพบกับผม Ice Gamer TTH ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนทำโกเลมไฟกันนะฮะ ขั้นแรกก็ทำโกเลมมาก่อนเลยฮะ ทำง่ายๆฮะโกเลม หลังจากที่ท่านผู้ชมทำโกเลมเสร็จแล้ว นี่ฮะปายากันไฟให้มันก่อน โอเค แล้วก็ตัว M ฮะ โอ้ นี่ก็ได้ฮะ หา M ไม่เจอ หลังจากนั้นให้กดไปตรงนี้ฮะ มันมีตรงไฟฮะ กดตรงม็อบโกเลม เสร็จแล้วฮะ
โกเลม โกเลมกันไฟ
หลังจากนั้น snow golem ก็ได้ฮะ snow golem ไฟ หิมะ
Snow glow lamb Snow glow slam
อันนี้น้องดีเจ ฮะ
Snow glow slam Snow glow
หลังจากนั้นให้เรา
Snow glow flame
ก็เหมือนเดิมฮะ
Glow
เงียบ
มับ
หลังจากนั้นฮะ ให้เรากดไปตรงไฟเหมือนเดิมฮะ
อ้ำ
จะทำยังไงก็ได้ฮะ
มับ มับ
เฮ้ยเดี๋ยว
มับมับ
เอาตรงนี้ฮะ ให้กด snow golem ปึ๊บ
แมว เอ
เสร็จยัง
อ้าวไหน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 
ไปไหนแล้วนะ
ตกเปล่า
ไหน ตกน้ำป่าโยนะโอ้มันลาวาเลยอ่ะ
ท่านผู้ชมเห็นไหม
โอ
มันอึ้งว่าอลั
้
งการ
อลังการงานสร้าง
จะทำเป็นไอตัวอื่นก็ได้ สมมุติผมจะทำเป็น นี่
กระต่าย ม้าเอาม้า
ม้านะฮะ โอเค
ม้าเออฮะ
เดี๋ยวเราต้องใช้ยากันไฟฮะ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ยากันไฟก็ มันก็จะตาย
เปียว
โอ้ยผิดอัน
เจ๊บอกเปียว
โอเคฮะ หลังจากนั้นก็ กดออกก่อน ก็ทำเหมือนเดิมฮะ ใครอยากได้ตัวอะไรไฟก็แล้วแต่ฮะ โอ้ยโอ้ยขี่มันเฉยเลยฮะ ไหนไหนได้ไหมเทมได้ไหม ได้ฮะ โอเค เราจะมีม้าเป็นไฟ เราจะมีม้าไฟเป็นของตัวเองแล้วไอ้ชี้ เฮ้อ เฮ้อ ให้ปลาใส่พื้นนะเพียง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  ปลาเป็นตอนเช้าก่อนนะ ไปจบ โอ้โห
ไปที่เช้ามาเป็นเที่ยงเลย
แบะขึ้นไปแล้วฮะ นี่ปลาใส่เอง มันจะโอ้เขา อยู่ในม้าเฉย
ต่อไปก็ต้องให้ม้ากลายเป็นไฟ
ต่อไปแล้วก็ เหมือนเราทำร้ายจิตใจม้า ไม่ทำร้ายจิตใจมันให้มันเป็นไฟ ฮ่าฮ่าฮ่า ปึ้งดูม้าไฟเรา ยังกระเทพ วิ่งอย่างเร็วไหนเราลองมาขี่มันเลยนะ
เหมือนมันติดไฟแล้วมันก็วิ่งหนีเรา นี่วางฟักทองเฉย
เอือก เราจะขี่เจ้า อ้าวปรมาจารย์เฮ้ยเจ้าไปไหนนะเจ้าไปไหนนะ
ยกให้ดู
โอเคฮะ เดี๋ยวก่อน โอ้ครั้งนี้กูจะทำให้เจ้าขี่ได้ มันก็ขี่ได้ของมันอยู่แล้วแหละฮะ ความโง่ของผมอาจทำให้ ผมขี่มันไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันโอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยโอเคฮะ เสร็จแล้ว โอ้ย แล้วก็
ให้กดกระโดดด้วย
นี่นะฮะ นี่ นี่ ม้าเทพฮะ
ให้กดกระโดดเวลาจะเอา
นี่ เอื้อดับ เมย นี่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  เออกดผิดกดผิด หนุกมาก ชึง ข้าขอทรมานเจ้านะเจ้าม้า เจ้าน่าจะไม่เป็นไรหรอก เพราะเจ้ากันไฟ แปะเสร็จแล้วฮะม้าติดไฟของผม หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปกับม้าอันนี้เซิร์ฟเดิมคัน
ทำไมมันเป็นสีเขียวอ่ะ
อันนี้มันเซิร์ฟเดิมคันที่แล้วที่ผมทำ
ดาบไฟฟ้า
ดาบ ไฟฟ้าดาบไฟฟ้า โอเคฮะ ย่าผมบอกให้เงียบหน่อย โย่ อยู่นี่ ข้าจะต้องแขวนเจ้าไว้
กระต่ายไฟกระต่ายไฟ
เชือกรัดคอเชือกรัดคอ ต้องเอาไปรัดคอมา
เอารั้วมา นี่เชือกอยู่ในนี้
หลังจากนั้นให้วางไปเลยฮะ
ลาฟิช
นี่นี่นี่โอ้เจ้ามา
ดิล ฟิช
หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็
ก็จะใช้ลาฟิชอย่าง
นี่โอ้ยเจ้ามาอย่าวิ่ง โอเค อยู่ได้แค่นั้นแหละฮะ หนีไปไหนไม่ได้แล้วฮะ
อยู่ไกลๆมัน
หลังจากนั้นนี่คือที่ที่เรียกว่า
หน่อย ลาพี่มันหน่อย แต่ถ้ามาที่ทำให้พี่ทำให้ดีพี่ดีกดไปมั่ว
เออ มาดิมาดิ เป็นไงถึงย้อนมันได้ ไม่รู้ ไม่ได้
ๆต้องเป็นแบบ
โอ้โหโคโค
เอาตัวรอดอย่างเดียวไม่เอาตัวรอด
โอ้โหโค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 
ฮะเอาตัวรอด
ทำร้ายจิตใจ ทำร้ายจิตใจ คนทำร้ายจิตใจเกินไป
มันคืออะไร
ไม่ snow golem อิ
เฮ้อ
snow golem ตายคาทีไปเลยนะ
อ๋อนี่ไงป้อมตลก ป้อมตลก
โอเคฮะ ก็สำหรับ part นี้ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์และ Subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
แล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ
ให้พี่ดีทำตลอดไป
ให้ผมทำตลอดไป
และก็ไม่วันหยุด
ไม่ ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ตลอด
บาย